สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ ป่าแดงนะคะก็คือประตูป่าแดงนั่นเองเนาะ ก็คือ ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่นะคะประตูป่าแดงเนาะแต่ว่าที่เขาบอกว่าเชียงตุงของเราเนี่ยได้รับสมญานามว่ามีอ่าสามจอมเก้าหนองสิบสองประตูนะคะสามจอมก็คือจะเป็นจอมเขาก็จะเรียกว่าเอ่อเนินเขาเนาะที่อยู่สูงนะคะเอ่ออย่างเช่นจอมคำจอมมนแล้วก็จอมศอก เมื่อก่อนเขาบอกว่าไม่ให้ผ่านตรงประตูนี้นะคะแต่ว่าเมื่อกี้เขาก็ยังผ่านอยู่นะแต่ว่าที่จริงเขาให้ผ่านตรงเอ่อข้างๆนี้นะคะแต่เมื่อกี้ที่เขามาทางนี้ไม่ถูกเนาะเพราะว่าเขาไม่ให้เขาบอกว่าเขาไม่ให้ใช้ตรงประตูนี้แล้วนะคะเขาจะแบบเอ่อทำแบบเฉพาะแบบให้นักท่องเที่ยวมาชมนะคะประตูเนี่ยคือจะเหลือแค่ประตูเดียวนะคะแห่งแห่งหนึ่งในเชียงตุงนะคะก็คือจะจะเป็นประตูป่าแดงนะคะที่ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะคะ สิบสองประตูนี้คือจะมีทั้งสิบสองประตูรอบๆเวียงเชียงตุงนั่นเองนะคะก็คือเวียงก็คือเอ่อก็คือเคอเวียงเนาะก็จะมีประตูทั้งหมดนะคะสิบสองประตูเลยนะคะส่วนเก้าหนองก็จะมีเก้าหนองนะคะที่อยู่ในเมืองเอ่อในเมืองก็คือในเวียงเชียงตุงนั่นเองนะคะจะมีอยู่เก้าหนองนะคะปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะหนองนะคะก็จะมีแค่หนองเดียวที่เราเห็นนะคะก็คือหนองตุงหนองกว้างหนองใหญ่ๆนั้นนะคะจะมีที่เดียวนะคะที่นี่แห่งเดียวนะคะก็คือประตูป่าแดงนั่นเองนะคะที่ยังคงสภาพเดิมทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวใหม่จะพาไปดูนะคะภาพในอดีตกับภาพปัจจุบันนะคะมันจะต่างกันแค่ไหนนะคะก็ไปชมกันค่ะมีการเขียนป้ายไว้เนาะก็คือประตูป่าแดงนะคะอันนี้คือปีหนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้านะคะ ประตูป่าแดงนะคะแล้วก็ เอ่อเขาจะมีเขียนป้ายแบบนี้ทุกๆประตูเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประตูแห่งอื่นนะคะก็จะมีการเขียนป้ายไว้ไว้แบบนี้นะคะยังคงสภาพเดิมแบบนี้ไม่มีแล้วนะคะเราใหม่เคยถ่ายให้ทุกคนนะคะได้ชมไปแล้วเนาะทั้งสิบสองประตูนะคะแต่ว่ายังไม่ละเอียดพอเนาะก็คือวันนี้ก็มาถ่ายให้ทุกคนได้ชมประตูเก่าเมืองเชียงตุงนะคะ อ่าตอนนี้นะคะเขาก็มีการ จัดเนาะจัดทำตกแต่งอย่างสวยงามนะคะเดี๋ยวใหม่จะพาทุกคนนะคะไปชมทางฝั่งนู้นกันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะก็คือเส้นทางนี้เขาบอกว่าให้เดินอะเดินลอดเดินผ่านสำหรับนักท่องเที่ยวได้อะไรแบบนี้นะแต่ว่าเขาห้ามเอามอไซค์นะคะเดินผ่านมาทางนี้นะคะเขาก็มีเขียนบอกอยู่แต่เมื่อกี้เข้ามาก็เออไม่ถูกต้องนะคะที่แบบเออว่าทำไมนี่มันเป็นทางอะไรทางแบบ รถเข้ามาทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้มันไม่ถูกนะคะเขาก็ว่าให้เราแบบนี้เนาะที่จริงเขาต้องต้องมาฝั่งนี้นะคะเพราะว่าเขาเปลี่ยนระบบการเดินใหม่แล้วเนาะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ทางฝั่งนี้นะคะ เพราะทางฝั่งนี้ก็จะมีการ เอ่อ เรียกว่าอะไร อ๋อก็จะมีเจ้าฟ้ามหาขนานนะคะ ก็ประตูทั้งสิบสองประตูนะคะก็คือเจ้าฟ้ามหาขนานน่ะเป็นคนสร้างขึ้นมานะคะเนาะที่ได้รับสมญานามว่าเนาะมีทั้งสิบสองประตูอ่าแล้วก็มีเคอร์เวงนะคะทุกประตูก็จะมีเคอร์เวงนะคะล่องแบบเคอร์แบบใหญ่ๆเลยนะคะแต่ยังไม่พายังไม่เคยพาท่านผู้ชมไปชมนะคะเคอร์เวงนั้นนะคะ นี่ค่ะก็คือจะมีรูปปั้นของเจ้าฟ้ามหาขนานนะคะอยู่อยู่นะคะ ก็มีอะไร นี่ค่ะก็คือจะมีการเขียนบันทึกอะไรต่างๆนะคะ ประตูป่าแดงนะคะแล้วก็มี ปีเนาะปีต่างๆนะคะ เดี๋ยวให้ให้ ให้ไปดู นี่ค่ะก็คือจะมีปีเขียนไว้นะคะ ทำไมเมื่อก่อนทำไมเขาถึงต้องทำแบบประตูไว้เนาะก็เพราะว่า ในเมืองเชียงตุงอ่ะเพราะว่ามันมีเจ้าฟ้าเนาะเจ้าฟ้าเจ้านางนะคะก็จะต้องทำประตูไว้นะคะ
เพื่อป้องกันอะไรสักอย่างนะคะ ที่จะต้องทำประตูนี้ขึ้นมานะคะ ทุกๆคนที่จะเข้ามาก็จะต้องผ่านประตูทุกๆแห่งนี้นะคะ
คือน่าจะเป็นที่ใส่เด็ก ใส่เด็กหรือว่าใส่เด็กประตูไว้แบบนี้เนาะแต่ปัจจุบันนี้คือเด็กประตูอะไรนี่ก็ไม่มีแล้วนะคะ เราก็จะเห็นรอยอยู่นะคะอ๋อไม่มีเนาะเพราะว่ามันจะมีแค่ข้างเดียวนะคะ น่าจะเป็นการใส่ประตูอะไรต่างๆเนาะ เวลามองไปทางนี้นะคะทุกคนจะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนาะก็คือ ต้นลำไยนะคะก็คือบังไว้หมดแล้วเมื่อก่อนจะเห็นนะคะจะเห็นได้ว่าสมัยก่อนนะคะสมัยเจ้าฟ้านะคะก็จะเห็นว่าข้างหน้าของเราเนี่ยจะเป็นหอหอเจียงจันนะคะหอเจ้านางนั่นเองนะคะก็คือว่าใหม่เคยอธิบายไปในคลิปคลิปหนึ่งแล้วนะคะที่ ตามหาหอเจ้านางนะคะก็คือหอเจียงจันนั่นเองนะคะ ก็คือจะมาอยู่ข้างหน้าเรานะเดี๋ยวใหม่จะขึ้นภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะภาพสมัยก่อนแล้วก็มาเปรียบเทียบว่าสมัยตอนนี้นะคะ นี่ก็คือจะมีสามเณรมีพระเนาะบิณฑบาตกันนะคะ ในช่วงเวลาตอนนี้จะเป็น เวลาเก้า เก้าโมงเนาะเก้าโมงกว่านะคะ ก็ยังมีการบิณฑบาตกันอยู่นะคะในเชียงตุงนะคะ
หอเจียงจันแห่งนี้นะคะ เดิมเป็นหอของเจ้านางขันคำนะคะ น้องสาวเจ้าฟ้ารัตนากรแก้วอินทแถลงนั่นเองนะคะ ในสมัยที่เจ้าฟ้าใจหลวงนะคะ เป็นเจ้าฟ้าหลวงเมืองเชียงตุงนั้นนะคะ รัฐบาลไทยได้มีการจัดตั้งสถานกงสุลไทยนะคะ ณ เชียงตุง โดยใช้สถานที่แห่งนี้คือหอเจียงจันนั่นเองนะคะ
เอ่อซึ่งทุกคนจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดไม่มีต้นลำไยนะคะจะเห็นหอเจียงจันนะคะปัจจุบันนี้ก็คือ มีคนซื้อไปแล้วนะคะแต่เราก็ไม่รู้นะว่าเจ้าของเขาคือใครนะคะก็คือสมัยก่อนอ่ะช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะก็จะมีอ่าเป็นหอเจียงจันนะคะก็จะเห็นเด่นชัดมากเลยเนาะที่เราเห็นในรูปนะคะก็จะมีผู้คนนะคะแต่งตัวชุดขาวแล้วก็พันเคียนหัวนะคะเคียนหัวขาวทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มาต้อนรับอะไรเจ้าฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เราจะเห็นเนาะหอเจียงจันจะอยู่ข้างหน้าของเรานี้นะคะแล้วก็เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองก็คือโดนระเบิดไปแล้วก็ มีการทำขึ้นมาใหม่นะคะเนาะทุกคนจะเห็นภาพบรรยากาศเก่าๆนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะก็ปัจจุบันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ไปแล้วนะคะก็จะไม่ค่อยเห็นหอเท่าไหร่เนาะก็จะเป็น ต้นลำไยเต็มไปหมดนะคะไม่ว่าจะอยู่มุมสูงนะคะก็ไม่เห็นบ้านนะคะ อยู่มุมสูงดูแล้วนะคะเคยขึ้นไปตรงที่ตึกแล้วก็ถ่ายมุมสูงลงมานะคะก็ไม่เห็น ตัวบ้านอยู่ดีนะคะก็จะเห็นจองบ้านนิดเดียวเองนะคะ โอเคนะคะตอนนี้เราก็อยู่จุดที่ เจ้าฟ้ามหาขนานนะคะที่มาตั้งอยู่ที่ข้างหน้าวัดเจียงจันทร์นะคะแล้วก็อยู่ข้างๆหอ ในอดีตเนาะในอดีตหอเจียงจันทร์ก็คือหอเจ้านางนะคะตรงสถานที่อย่างนี้นะคะเมื่อก่อนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ส่งแกนกล่องนะคะเวลาช่วงสงกรานต์ สงกรานต์เชียงตุงนะคะเขาจะมีการตีกลองเนาะวันนะคะเขาจะมีการตีกลองแล้วก็เอากลองเนี้ยไปส่งที่ เอ่อท่าท่ากบนะคะท่าล่มกบนะคะก็คือบ้านตากแดดนั่นเองนะคะก็ปีที่แล้วก็ ไม่ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะเพราะว่ามันมีมีโรคระบาดเอ่อ เข้ามาในเชียงตุงนะคะก็เลยไม่มีการจัดกันนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือที่นี่จะเป็น เอ่อเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็จะมีการ ส่งเกณฑ์ของหรือว่าอะไร ที่นี่นะคะแต่ปัจจุบันนี้เขามีการปรับปรุงพัฒนานะคะตรงนี้จะเป็นจุดที่ไว้เจ้าฟ้ามหาขนานนะคะก็คือให้ผู้คนนะคะในเชียงตุงที่นับถือนะคะก็มากราบไหว้นะคะเพราะว่าท่านก็ทำคุณประโยชน์ให้กับ เชียงตุงมาค่อนข้าง เยอะมากมายนะคะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่ใหม่พูดนะคะก็คือประตูป่าแดงเนาะก็จะเป็นท่านนะคะสร้างขึ้นมานะคะประตูป่าแดงทั้งสิบสองประตูนั่นเองเนาะก็คือท่านเจ้าฟ้ามหาขนานนี่เป็นเป็นผู้สร้างขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นการเขียนคำเขียนอะไรต่างๆนะคะก็จะมีเจ้าฟ้ามหาขนานนะคะเป็นผู้เขียนหรือว่าปรับเปลี่ยนออกมานั่นเองนะคะอันนี้ก็คือจะเป็น จุดที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เนาะก็คือฟ้ามหาขนานนั่นเองนะคะแล้วส่วนข้างๆของเรานี่นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังใหม่นะคะเนาะก็จะเห็น <laughs> กู่เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงกับเจ้ากองไตแล้วก็มีเจ้านางนะคะที่กุดกุดเล็กๆเนาะก็จะเป็นของเจ้านางนะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่เคยเข้าไปอ่านดูนะคะเขาจะมีการบันทึกไว้อยู่นะคะว่าเป็นกุดกุดของเจ้าฟ้าองค์ไหนเจ้านางองค์ไหนแบบนี้เนาะโอเคนะคะก็ไปค่ะสำหรับที่นี้ใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะวันนี้ก็จะขอลาเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าชอบก็อย่าลืมเนาะกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนพอดีส่งของให้น้องบัวฟองนะคะก็เลยแวะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะบรรยากาศว่าสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันเนี่ยคือมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะโอเคค่ะก็ไปแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ